สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel ก่อนจะไปชมคลิปเด้อจ้า เอฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนไว้ในเด้อจ้า มื้อนี้จะพาทุกคนไปป่นปลาทูพริกดิบ ใส่แมงดาหอมๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันเลยจ้า พี่น้องมาเบิ่งกันเลยจ้าว่ามีหยังแหน่มื้อนี้จะมี เนื้อปลาทูทอดเด้อจ้า คือเอจะแกะเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เอจะใส่ปลาทูแค่โตเดียวเด้อจ้า ต่อไปก็จะเป็นบักพริกจ้า เอจะใส่พริกแดงแล้วก็พริกเขียวรวมกันจ้า เอก็จะเอาไปคั่วเนาะพี่น้องเนาะ เอก็จะใส่แมงดาตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นแมงดาผู้เด้อจ้าพี่น้อง แมงดาผู้มันจะหอม ใส่แค่ตัวเดียวก็หอมแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันเลยเด้อจ้า ขั้นตอนแรก เอจะใส่พริกที่คั่วไว้อะจ้ะลงไปเด้อจ้าพี่น้อง เราก็ตำให้มันละเอียดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตำไปเรื่อยๆเนาะ เอาพริกเขียวกับพริกแดงผสมกันมันจะบ่ค่อยเผ็ดเด้อจ้ะ ตำไปเรื่อยๆ ตำให้ละเอียดเนาะ กินกับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ใหม่ร้อนร้อนแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่พริกหลายได้เด้อจ้า ละเอียดแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวใส่ปลาทูเนาะ เอลืมไปจ้าใส่แมงดาก่อนปลาทูจ้ะพี่น้อง ตำแมงดาให้ละเอียดก่อนเด้อ ใส่แมงดาลงไปเนาะ นี่จ้ะตำให้ละเอียดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยหอมคักพี่น้อง ตัวเดียวก็หอมแล้วเด้อนี่ ปกติอะป่นปลาทูแม่นบ่ เราจะใส่หอมกระเทียมเอาไปคั่วกับบักพริก แต่เนี่ยเอใส่แมงดา เอจะบ่ใส่หอมกับกระเทียมเด้อจ้ะ เพราะว่ามันจะไปลดกลิ่นของแมงดาจ้ะ มันจะเฮ็ดให้แมงดาเราบ่หอมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตำให้แมงดาละเอียดเลย ตัวเดียวก็หอมแล้วพี่น้อง ปกติอะเอจะตำแค่กับแบบบักพริกซื่อซื่อ แต่มื้อนี้ใส่ปลาทูลงไปนำ เข้มข้นนิดนึงจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต่อไปใส่ปลาทูจ้ะ ต่อไปใส่เนื้อปลาทูเด้อจ้ะ ที่เราแกะเอาไว้ลงไปตำเลยจ้า ตำให้ละเอียดจ้ะพี่น้อง แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็ชอบแบบตำหยาบหยาบ บ่ต้องให้ละเอียดหลาย พอได้คุยต่อนปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ ตำไปเรื่อยๆ หอมแมงดาห่วยๆจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะ เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ ไปปรุงเลยจ้ะพี่น้อง ต่อไปใส่น้ำปลาร้าต้มสุกเด้อจ้ะ เอจะบ่ใส่หลาย เอจะใส่แค่นิดเดียว เพราะว่ามันจะไปดับกลิ่นแมงดาจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ ต่อไปใส่ผงนัวเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้า ต่อไปเอจะใส่เป็นน้ำต้มสุกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปบ่ต้องหลาย ส่ำนี้พอจ้ะพี่น้อง เรามาคนให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดแบบแข็งๆจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง มันถึงจะแซ่บ กินกับข้าวเหนียวเนาะ คุยเบ๊ะเบ๊ะลงไป โอ้ย เบิดอยู่เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บแรง คนให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อาหารอีสานบ้านเราเนี่ยมันแซ่บอีหลีเนาะ บ่ต้องมีหยังมากมาย แค่ป่นแค่แจ่วนี่ก็แบบของแซ่บแล้ว เด้อจ้ะ โอ้โห แซ่บแซ่บ ไปตักใส่ถ้วยเลยจ้า ตักใส่ถ้วยเลยจ้า พี่น้องจ๋า โอ้ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า เอาข้าวเหนียวจ้ำเนาะ จ้ำเบ้จ้ำเบ้ลงไปเลย โอ้ย มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เอฝากช่อง นู๋เอ๋ Channel ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า